สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องสไตล์คุณดวงเราจะมาทำ หมกปลานะคะ วันนี้จะเป็นปลาดุก เราจะหมกแบบบ้านๆคือใช้กระทะค่ะ เพราะเราไม่มีใบตองนะคะ ที่เราเตรียมไว้ก็จะมีปลาดุก พริกแกง อ่า อันนี้เครื่องเคียงเขานะคะ แล้วก็ใส่มะเขือด้วย เมื่อเตรียมเรียบร้อยแล้วเราจะไปกระทำการปรุงกันค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ ใส่พริกแกงลงไป
ผัดหอมแล้วก็เอาผักลงไปผัดก่อนนะคะ เพราะว่าปลาเราจะเอาใส่เลยไม่ได้เดี๋ยวมันเหม็นคาวนะคะ ผัดผักให้เข้ากันก่อนนะคะ
อันนี้เรามีพริกไทยอ่อนก็ใส่ลงไปค่ะ จะได้อร่อย
ใบตองเราไม่มีนะคะ เราเลยหมกหม้อเอาค่ะ ทำแบบง่ายๆสไตล์คุณดวงนะคะ น่ากินไหมคะ แซ่บอย่าบอกใครเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาปลาเทลงไปนะคะ เราจะไม่คนนะคะ เพราะว่ามันจะเหม็นคาว เราจะปิดฝาไว้ก่อนนะคะ
อ่าเสร็จแล้วค่ะปรุงรสตามชอบนะคะ
น่ากินไหมคะ
น่ากินไหมคะ ทานกับผักสด อะไรก็ได้ที่เราชอบอะค่ะได้ทุกอย่าง ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ